เรื่องผีผี เรื่องกะลาตาผี ประพันธ์โดยพูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 36 ตอนอพยพหนีพม่า พวกเราจะต้องเตรียมตัวพร้อมในการอพยพได้ทุกครา เหตุการณ์ไม่น่าไว้ใจเลย สิ่งที่ต้องนำติดตัวไปก็คือ ข้าวตากแห้ง เกลือ ของแห้ง แล้วก็เครื่องนุ่งห่มพอประมาณ หากว่ามีเบี้ยก็ขนไปบ้าง ส่วนที่เหลือให้ขุดฝังดินเอาไว้ รอให้บ้านเมืองสงบ แล้วค่อยหวนกลับคืนมาขุดเอาออกไปใช้ ทหารรับใช้แนะวิธีเตรียมตัวที่จะหลบหนีไปอยู่ที่อื่น หากว่าข้าศึกประชิดใกล้จนเห็นว่าไม่อาจจะอยู่ที่เดิมได้ บ่าวทุกคนส่ออาการหวาดกลัวขึ้นมา เนื้อตัวสั่นสะท้านต่อเหตุการณ์ความไม่สงบ เพราะรู้ถึงความเหี้ยมจากฝ่ายศัตรูว่าไม่เคยไว้ชีวิตผู้ใด แม้แต่เด็กก็ไม่อาจพ้นจากความตาย แล้วคุณหลวงเล่าเราจักทำเช่นไร นวลจิตยังมีใจคิดเป็นห่วงหลวงราชศักดิ์กลัวว่าจะไม่ร่วงรู้ถึงการมาเยือนของศัตรู หากว่าไม่หลบหนีออกไปทันท่วงที อาจจะเกิดอันตรายโดยง่าย ต่างจากจรวยรีบขยับฉวยมือญาติผู้น้องเอาไว้ แล้วจ้องหน้าสวยหวานอย่างไม่พึงใจนัก น้องพี่เขามีนางเมียคอยดูแลทั้งคน ยังเป็นห่วงเขาอีกหรือ โธ่คุณพี่เจ้าขา ถึงอย่างไรคุณหลวงก็เป็นสามีของน้อง แม้ว่ามีแม่คนนั้นอยู่ชิดใกล้ แต่ก็ไม่เคยดูแลเอาใจใส่ ปล่อยไว้จนแทบจะเป็นง่อยเปลี้ยเสียขาอยู่แล้วนะเจ้าคะ หญิงผู้มีจิตใจงดงามกล่าวด้วยความเป็นห่วงต่อชะตากรรมของหลวงราชศักดิ์ที่ตกอยู่ในเงื้อมมือของเมียบ่าว จนนางอยากเข้าไปลักพาตัวให้หลบหนีไปด้วยกัน เพราะรู้ว่าศรีวันเพ็ญไม่เคยปฏิบัติเยี่ยงภริยาที่ดี นอกจากอ้อนเวลาต้องการให้ช่วยทำร้ายผู้อื่น แม่นั่นคงไม่ปล่อยให้คุณหลวงตายแต่เพียงผู้เดียวดอก เราต้องเอาตัวให้รอดก่อนเถิด พ่อพนม หากว่ามีน้ำใจ ก็ไปบอกมันให้รู้ตัวก็แล้วกันนะ ส่วนจะหนีหรืออยู่ก็เรื่องของมัน แล้วนี่พ่อพนมจะทำเยี่ยงไรต่อไปอีกเล่า จรวยหันไปถามพนมอีกครั้ง ซึ่งเขายังคงนั่งนิ่ง ด้วยมาดของชายชาตินักรบ กระผมคงต้องไปสืบข่าวในเมืองดูก่อนว่ามีการเคลื่อนไหวอันใดบ้าง จักได้มีทางหนีทีไล่ให้ทันท่วงทีขอรับ ก็คงเป็นตามขั้นนั้นแหละ เฮ้อ เมื่อไหร่บ้านเมืองจักสงบเสียทีนะ แค่ความวุ่นวายในเรือนก็น่ากลัวพอแล้ว ยังจักมีศึกจากศัตรูบ้านเมืองโถมปะทะลงมาอีก เสียงถอนใจตามด้วยการรำพึงรำพันจากหญิงผู้สูงศักดิ์ที่ไร้คู่ได้ดังขึ้น สายลมที่พัดเฉยฉิวปะทะกาย เย็นว่าเป็นพักๆ แต่ในใจทุกคนร้อนรุ่มเสียจนแทบระอุ แล้วหวาดกลัวว่าจะพลัดพรากจากบ้านที่เคยอยู่ จึงได้แต่วิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครองให้มีชีวิตรอดปลอดภัย2 วันถัดมาในขณะบ่าวไพร่กำลังจัดเตรียมเสบียงกลางเอาไว้เพื่อรับประทานเวลาหลบหนีพนมจึงหายไปตั้งแต่เช้าเพื่อไปสืบข่าวความเคลื่อนไหวในวัง แล้วโผล่มาด้วยใบหน้าตื่นตระหนก นวลจิตรู้ทันทีว่าจะต้องมีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้น จึงหันไปมองจรวยที่ยังคงยืนนิ่ง มือไม้เย็นเฉียบ นางได้แต่ภาวนาอย่าได้เกิดเรื่องไม่ดีผ่านเข้ามา แต่ไม่วายปลายตามองขึ้นไปที่เรือนใหญ่ ซึ่งก็เห็นแต่ความเงียบ ศรีวันเพ็ญก็คงหลับเหมือนเช่นเคย มีข่าวคืบหน้าหรือไม่พนม นวลจิตร้อนใจจนเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่ จากที่เคยสงบปากสงบคำ ไม่เคยเอื้อนเอ่ยสิ่งใดออกมา แต่ครั้งนี้สุดจะทนไหว จึงเป็นฝ่ายเปิดปากออกมาถามก่อน พนมถอนใจเฮือกใหญ่ ใบหน้าเผือดลง บ่าวคนอื่นๆ พากันมานั่งล้อมวง แล้วขยับเข้ามาใกล้ๆ ถึงการอับปางแล้วขอรับ สิ้นคำของทหารหนุ่ม จะรวยหน้าเครียด เสียงเข้มด้วยความไม่พอใจ พนม เหตุใดเจ้าจะพูดเยี่ยงนั้น มันไม่เป็นมงคลเลยนะ จริงๆนะขอรับ กระผมไม่ทันจะเข้าไปในกรุงด้วยซ้ำ เจอกับพวกในวัง หอบข้าวของออกมา จับใจความว่า ปืนใหญ่ของพวกพม่า ยิงถูกพระที่นั่ง สุริยาตอมรินทร์ซึ่งเป็นที่ประทับในสมเด็จพระสุริยศอมรินทร์จนพังทลายลง เสียงพนมสั่นเครือ คล้ายดั่งจะร้องไห้ ตามด้วยเสียงอุทานจากนายและบ่าวชายหญิง ดังตามมาเมื่อรู้ว่าภัยร้ายที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ด้วยกันกำลังจะคืบคลานเข้าหาตัว หลังจากที่ได้รับรู้ว่าสิ่งที่เคารพของชาวกรุงศรีได้ถูกทำลายลง ความเจ็บปวดเครียดแค้นจึงเกิดขึ้น จรวยสุดจะทนนิ่งเฉยอีกต่อไป น้ำตาไหลอาบแก้ม ตามด้วยเสียงอุทานที่พิราบรำพันดังขึ้น คุณพระไฉนจึงร้ายแรงถึงเพียงนี้เล่า เราคงอยู่บนผืนแผ่นดินนี้ ไม่ได้อีกแล้วสิหนอ พนม เราจะทำเช่นไร ช่วยบอกข้าทีเถิด นวลจิตร้อนรน ปากสั่นระริก มือที่จับแขนจรวยเกร็ง จนเห็นเส้นปูดขึ้นมาอย่างชัดเจน จรวยต้องโอบกอดแล้วรั้งร่างงามให้ศีรษะอิงซบลงกับบ่าตนเอง เพราะรู้ว่าหญิงผู้เป็นน้องมีจิตใจที่อ่อนไหว หากว่ามีสิ่งใดมากระทบใจ ก็อาจควบคุมอารมณ์ไม่ได้ จนต้องคอยเป็นกำลังใจให้อย่างใกล้ชิด คงต้องหนีกันแล้วขอรับ เมื่อพระที่นั่งพังลงเยี่ยงนี้ เป็นนิมิตหมายว่าพระองค์ควรจะสละราชสมบัติให้สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรเป็นพระเจ้าแผ่นดิน บัญชาการเด็ดขาด แต่เพียงผู้เดียว แต่พระองค์ไม่ยอมไป ผู้คนได้ทราบข่าว ต่างพากันหลบหนี กลัวว่ากรุงจักแตก แต่ก็มีบางคนไม่ยอมหนี เพราะห่วงสมบัติขอรับ พนมเล่าด้วยใบหน้าเศร้าสร้อย ต่อสภาวะความระส่ำระสาย ภายในบ้านเมืองที่ประสบเคราะห์จากผู้รุกราน บ่าวที่นั่งรายล้อมอยู่ใกล้ๆ เตรียมขยับตัว มองหาข้าวของแห้งที่เตรียมเอาไว้หลบหนี จรวยจึงดันร่างนวลจิตออกห่าง แล้วสั่งด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด นวลจิต เตรียมเก็บข้าวของได้แล้วนะ เราจะต้องหนีไปกันแล้ว อยู่ที่นี่ไม่ได้ดอก ศัตรูปราดมาประชิด จุกติดคอหอยแล้วนะ นวลจิตเกิดอาการเงอะงะขึ้นมา มองดูบ่าวที่พากันวิ่งพล่าน เก็บข้าวของที่จำเป็น ซึ่งใจจริงแล้ว นางก็อยากหนีออกไปไกลๆ แต่ห่วงหน้าพะวงหลัง อันดับแรกคือพ่อแม่ ได้แก่พญาพิพัฒน์สิงห์กับคุณหญิงเนื้อนวล อยากไปหาและบอกข่าวร้ายให้ท่านรับรู้ อีกทั้งกังวลต่อหลวงราชศักดิ์อยากให้หลบหนีไปด้วยกัน จรวยเห็นน้องเกิดอาการลังเล ก็ได้แต่มองด้วยความสงสัย นวลจิตเหตุใดไม่ไปเก็บข้าวของเล่า ยืนนิ่งอยู่ทำไม นวลจิตสะดุ้ง ตื่นจากภวังค์ความกังวล ใจหายวาบ ความหวาดวิตกปรากฏขึ้น อยู่ในสายตาทั้งสองข้าง แล้วชำเลืองมองไปบนเรือน ซึ่งจรวยคาดเดาความคิดได้ถูกต้อง เป็นห่วงคุณหลวงงั้นหรือ เจ้าค่ะคุณพี่ ไม่รู้ว่ามีใครไปส่งข่าว ให้ท่านรับรู้เรื่องนี้หรือยัง ความเป็นห่วงต่อสามี เกรงว่าจะได้รับอันตรายจากศัตรู นวลจิตอยากจะเข้าไปบอกด้วยตัวเองด้วยซ้ำ แต่ไม่อยากเจอหน้าศรีวันเพ็ญที่คอยขวางกั้น ไม่ยอมเข้าใกล้ อีกทั้งยังเป็นตัวอันตราย อาจจะทำร้ายให้เจ็บทั้งกายและใจได้ง่ายๆ ผู้หญิงจิตใจเหี้ยมขนาดนั้น ไม่ควรที่จะเข้าไปคลุกคลีด้วย จรวยเองก็เข้าใจต่อความนึกคิดของผู้เป็นน้อง ขวางนักคนอันใด ไม่รู้จักเจ็บจักจำ เขาทำตัวเองไม่รู้จักกี่ครั้ง ยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่อีก พี่ว่าเสียเวลาเปล่า ไปเก็บผ้าเถิด หากว่าคุณหลวงรักตัวกลัวตาย ก็คงกระเสือกกระสน พากันหลบหนีด้วยเช่นกัน แม้ว่าจะรวยบอกอย่างนั้น แต่นวลจิตยังคงเป็นกังวล กลัวว่าสามีจะไม่สะดวกต่อการเดินทาง หากว่ามีบ่าวคอยช่วยเหลือ เพราะลำพังศรีวันเพ็ญคงช่วยไม่ได้มากนักเมื่อหลวงราชศักดิ์อ่อนเปลี้ยสิ้นแรงหญิงนางนั้นคงไม่เอาเป็นภาระแก่ตนเองซ้ำร้ายกว่านั้นอาจจะปล่อยทิ้งระหว่างเดินทางก็เป็นได้ แล้วใครจะช่วยเหลือ ในสภาวะศึกสงครามอันหนักหน่วงทุกคนต่างพากันหลบหนีแล้วเอาตัวรอดด้วยกันทั้งนั้นในเมื่อน้องเป็นห่วงเขานักก็เชิญไปส่งข่าวให้นางเมียผีนั่นพากันหนีเถิดพี่บอกตรงๆนะพี่กลัวว่ามันจักแหกท้องควักไส้ของพี่ล้วงกินไม่เห็นเล็บมันลึกไว้เสียจนยาวเฟื้อยราวกับพวกปอบเรือนร่างหรือก็ผอมเกร็งหน้าตาดูได้เสียที่ไหนบางทีมันจักสูบเลือดคุณหลวงดื่มกินไปแล้วก็ได้นะสาวใหญ่ยังคงมีอคติชิงชังในตัวศรีวันเพ็ญไม่น้อยมองไปในทางลบเสียทุกเรื่องคงเพราะความเหี้ยมโหดเกินตัว ทำร้ายได้แม้กระทั่งนวลจิตที่เคยเมตตาปราณีแก่ตนเองต่อให้นางนั้นทำความดีชำระล้างความชั่วก็ไม่อาจลืมเลือนไปได้หากว่ายังคงเกาะติดอยู่กับหลวงราชศักดิ์เหมือนทุกวันนี้จึงมีแต่คนสาปแช่งให้มีอันเป็นไปต่างๆนานาแต่จนแล้วจนรอดศรีวันเพ็ญยังคงเชิดหน้าทำร้ายบ่าวไพร่ผู้ต่ำต้อยอยู่ร่ำไป นวลจิตเศร้าใจต่อชะตากรรมของชีวิตคู่ของตนเองหากว่าหลวงราชศักดิ์ไม่มักมากในเรื่องกามตัณหามากจนเกินไปและมีภรรยาเพียงผู้เดียวสิ่งชั่วร้ายคงไม่เกิดขึ้นท้ายสุดผู้ที่ทุกข์กว่าใครก็ตกแก่หลวงราชศักดิ์ที่ต้องตามหญิงคนเถื่อนอย่างสิ้นศักดิ์ศรีชายชาติทหารคุณพี่เจ้าขาคงไม่เลวร้ายเพียงนั้นดอกเจ้าค่ะถ้าแม่ศรีไม่ต้องการคุณหลวงก็คงไม่หามนเป่าใส่ให้ลุ่มหลงจนถึงเพียงนี้ดอกน้องนวลจิตอย่าลืมสิว่าบัดนี้คุณหลวงมีสภาพเรือนร่างไม่เหมือนเดิมแล้วนะผอมแห้งสิ้นไร้สง่าราศีแม่นั่นคงไม่อยากได้กกกอดนักดอกคนเยี่ยงมันคงต้องการร่างใหญ่แข็งแรงดุจชายชาตรี หลังจากพูดจบจะรวยปลายตามองไปที่พนมเพราะรู้มาว่าเมื่อก่อนชายผู้นี้ก็เพียรจีบศรีวันเพ็ญเหมือนกันแต่ก็ตัดใจแล้วตีตัวออกห่างเมื่อหญิงนางนั้นเป็นที่หมายแล้วกลายเป็นภริยาน้อยของผู้เป็นนายและเป็นผู้มีพระคุณเรื่องความสัมพันธ์ทางใจของทหารผู้นี้จะรวยกักเก็บเอาไว้ในใจไม่กล้าบอกใครให้ร่วงรู้เกรงว่าจะเสียหายทั้งสองฝ่ายแม้ว่าศรีวันเพ็ญได้เป็นใหญ่แล้วครอบครองทรัพย์สินรวมทั้งหลวงราชศักดิ์จากนั้นก็กระทำการจองเวรจองกรรมกับบ่าวไพร่ แต่นางละเว้นหาเรื่องกับพนม นางให้ความเมตตามากกว่าคนอื่นๆซึ่งผิดปกตินิสัยของหญิงใจร้ายแต่ก็เป็นไปแล้วยังดีที่พนมไม่เคลิบเคลิ้มจนทำตัวถลำลึกสานความสัมพันธ์ฉันชู้สาวเพราะเขารู้ว่าอะไรควรทำและไม่ควรทำนวลจิตเองก็พอรู้ความในต่อคำพูดของญาติผู้พี่นางมองพนมด้วยความเป็นห่วงเกรงว่าจะตกเป็นเป้าหมายรายต่อไปของหญิงใจชั่ว และในเวลาเดียวกันนั้นพนมรู้สึกอึดอัดใจไม่น้อยจึงเลี่ยงออกมาที่คอกม้าแต่สายตาก็ยังคงมองดูบ่าวไพร่ที่วิ่งกันให้พล่านท่ามกลางความหวาดกลัวต่อศัตรูต่างชาติด้านนอกรั้วก็เห็นชาวบ้านพากันอพยพจูงลูกหลานหลบหนีศัตรูออกไปยังที่ปลอดภัย บ่าวบางคนเจอคนรู้จักต่างพากันตะโกนถามว่าจักไปที่ใดบ้างซึ่งก็ตอบโต้กันเพียงชั่วครู่แล้วล่ำลากันด้วยใบหน้าเศร้าหมองแต่ละคนไม่มีความสุขเพราะต่างเร่งรีบเดินทางไปเพื่อหาที่ปลอดภัยที่จะหลบซ่อนตัวบ่าวที่เรือนของหลวงราชศักดิ์ก็อยากจะตามไปด้วยแต่รอเพียงคำสั่งจากผู้เป็นนายว่าให้เคลื่อนขบวนโยกย้ายออกไปได้เมื่อไหร่ ร่างบอบบางผิวขาวอมชมพูยังคงนั่งนิ่งอยู่บนขอนไม้ซึ่งอยู่ทางหลังบ้านความเศร้าปรากฏให้เห็นจากสีหน้าและแววตาทุกครั้งที่มองขึ้นไปบนเรือนจึงเกิดความวิตกกังวลนางเป็นห่วงสามี อยากชวนหลบหนีให้ไปอยู่ด้วยกันเพราะรู้ว่าศัตรูของแผ่นดินได้ทำลายบ้านเมืองเพื่อยึดครองแผ่นดินอันสงบสุขไปแล้วหลังจากปรึกษากับจรวยและบ่าวทุกคนต่างลงความเห็นว่าสมควรที่จะอพยพหลบไปแต่นวลจิตไม่ยอมไปห่วงหลวงราชศักดิ์หากว่าไปก็ต้องพาสามีไปด้วยท่ามกลางความไม่พอใจของทุกคนเมื่อรู้ว่าเป็นปัญหาต่อการหลบหนีนวลจิตจึงหลบมานั่งเพียงลำพังทั้งที่ในใจระทมทุกข์และร้าวรานคุณนวลจิตเจ้าขาคุณพระกับคุณหญิงเนื้อนวลมาหาเจ้าค่ะบ่าวผู้หนึ่งเข้ามารายงานเรื่องการมาเยือนของบุพการีทั้งสองนวลจิตหันหน้ามายิ้มดวงตาทอประกายเจิดจ้าด้วยความดีใจและละล่ำละลักถามด้วยเสียงสั่นๆจริงหรือคุณพ่อกับคุณแม่มาเยือนเราเจ้าค่ะท่านไม่ได้เข้ามาดอกรออยู่ด้านหน้าประตูรั้วด้านนอกเจ้าค่ะงั้นเราจะออกไปพบท่านเดี๋ยวนี้เปรียบประดุจน้ำทิพย์หยดลงมาชโลมจิตใจ จากเมื่อครู่ที่ท้อแท้สิ้นหวังกลับแปรเปลี่ยนเป็นสุขขึ้นมาอย่างประหลาด นานแล้วที่ไม่ได้เยี่ยมท่านทั้งสองเพราะถูกภรรยาบ่าวของสามีห้ามออกนอกบริเวณเรือนความกลัวต่อเหล่าภูตผีที่ศรีวันเพ็ญเลี้ยงเอาไว้นวลจิตจึงไม่กล้าขยับออกไปไหนแต่ในสถานการณ์บ้านเมืองระส่ำระสายเช่นนี้บ่าวไพร่อยู่ไม่เป็นสุขและคิดว่าศรีวันเพ็ญคงไม่เคร่งครัดมากนักคุณพ่อคุณแม่เจ้าขาลูกกราบเจ้าค่ะนวลจิตกราบลงที่อกบิดรมารดาด้วยความเคารพยิ่งท่านทั้งสองโอบกอดด้วยความรักเปี่ยมล้นใจ ฝ่ามือนั้นได้ลูบลงบนเส้นผมอ่อนนุ่มนิ่มดุจแพรไหมที่ดำขลับและใกล้ๆกันจรวยยืนอยู่เคียงข้างอยากจะบอกเรื่องสถานะความเป็นอยู่ของญาติผู้น้องแต่ถูกห้ามไม่ให้พูดจึงมีท่าทีเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกลูกแม่ดูซี่ผอมลงไปเป็นกองไม่สบายหรือไรคุณหญิงเนื้อนวลถามบุตรสาวด้วยความเป็นห่วงเป็นใยหลังจากพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งและพญาพิพัฒน์สิงห์เห็นด้วยกับภริยานอกจากบุตรสาวจะซูบผอมแล้วใบหน้าและดวงตาคู่งามเหมือนคนอมทุกข์และหมองเศร้าไร้ซึ่งความสดชื่นนั่นสิทะเลาะกับคุณหลวงหรือไม่ได้ดอกเจ้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ลูกอยู่สุขสบายดีนวลจิตจำใจโกหกเพื่อให้ท่านสบายใจหากท่านรู้ความจริงคงจะเล่นงานศรีวันเพ็ญแต่หญิงที่มีจิตใจชั่วร้ายคงไม่ยอมรับโทษแค่เพียงฝ่ายเดียวอาจจะเรียกเหล่าวิญญาณร้ายให้ทำลายท่านทั้งสองซึ่งนวลจิตไม่อาจทนได้ที่จะทำให้ท่านอยู่กับความหวาดผวาเอาเถิดหากลูกไม่เป็นไรพ่อก็สบายใจนวลจิตลูกรักในเมื่อเกิดสงครามเยี่ยงนี้เหตุใดยังไม่หลบหนีไปเล่าเจ้าจงไปเก็บข้าวของแล้วหนีไปกับขบวนของพ่อเถิดพ่อจะพาไปอยู่ไร่บนเขาแถบจันทบุรีที่นั่นปลอดภัยไอ้แห้งมันรู้ทางนะแทนที่นวลจิตจะตกลงหลบหนีไปกับบิดามารดานางกลับส่ายใบหน้าลูบไข่ไปมา จนผมยาวสลวยกระจายไปตามแผ่นหลังจรวยซึ่งอยู่เคียงข้างกันใจหายวาบต่อการปฏิเสธของน้องสาวเพราะรู้ดีว่าถ้าอยู่ต่อไปพวกศัตรูแผ่นดินจะต้องลุกรานมาจนถึงที่นี่แล้วเผาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างให้มาลายวายวอดทุกคนจะไม่มีชีวิตอยู่ดูโลกได้อีกต่อไปน้องนวลจิตไปกับคุณลุงคุณป้าเถิดนะพี่จะรวยดังที่น้องเคยบอกเอาไว้แล้วนั่นแหละยังไปไหนไม่ได้ดอกคุณพ่อคุณแม่เจ้าขาออกเดินทางไปก่อนเถิดลูกจักตามไปภายหลังเจ้าค่ะเมื่อลูกสาวปฏิเสธที่จะร่วมเดินทางไปด้วยพระยาพิพัฒน์สิงห์เกิดอาการไม่พอใจขึ้นมาทันควันมองหน้านวลจิตด้วยดวงตาแข็งกร้าวพ่อเสียใจจริงๆที่ลูกไม่ยอมไปด้วยความเจ็บปวดต่อคำปฏิเสธของลูกทำให้ท่านน้ำตาคลอคุณหญิงเนื้อนวลด้วยเช่นกันใส่หน้าที่อิ่มเอิบไปมาแล้วร่ำไห้ด้วยความเศร้า ดวงตาเต็มไปด้วยหยาดหยดน้ำตาที่ชื้นมองลูกสาวด้วยความผิดหวัง และคิดว่านวลจิตห่วงใยต่อทรัพย์สิน จึงไม่ยอมละทิ้งเรือนเหมือนกับคนอื่นๆ นวลจิตแม่ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะห่วงใยต่อทรัพย์ได้ถึงเพียงนี้ ของนอกกายพวกนั้นไม่ตายหาใหม่ได้ พ่อกับแม่ มีมากกว่าหลายเท่า ก็ยังละได้เลยนะ นวลจิตไม่เอ่ยสิ่งใดออกมา นอกจากซบหน้าลงกับฝ่ามือ นางร้องไห้สะอึกสะอื้น ยอมให้บุพการีตราหน้าว่าเป็นคนหวงต่อทรัพย์สมบัติ ทั้งที่ความจริงแล้วต้องทนทุกข์ทรมาน เพราะเมียบ่าวของสามี แต่นางเก็บเป็นความลับ ไม่ยอมให้ล่วงรู้ถึงหูของคนภายนอก